Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวธนูระเบิดนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ปืน AR นะ ผมจะใช้เป็นปืนลูกซองกับธนูนะครับ ก็จะใช้เป็นธนูเป็นระยะไกลนะครับ ส่วนลูกซองจะใช้เป็นระยะใกล้นะครับผม ก็จะเล่นคู่กันนะ แต่ AR ผมจะไม่ เอามาจาก loadout นะครับ ก็คือจะใช้แบบนี้ทั้งเกมเลย แต่ถ้ามันมีจังหวะไหนที่มันจำเป็นต้องใช้ AR ก็อาจจะต้องใช้ครับ อย่างเช่นจังหวะที่แบบเราเกิดมาใหม่ใช่ไหม แล้วลงเก็บ อุ๊ย นี่เรียบร้อย เราลงมาเก็บปืนอะ มันได้ AR มาก็ต้องใช้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีแบบนี้นะ หลักๆก็จะใช้เป็นธนูลูกซอง อุ๊ยๆ เจ็บๆ เจ็บ วิ่งหนีเหรอ อยู่ไหนเนี่ย นั่นแน่ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน อุ๊ย ประตูไม่เปิด เอาประตู หาเรื่องนะเนี่ย ตีนี้แบบ เยอะมาก มีกี่ตี้เนี่ย
Entering assassination state.
เดี๋ยวผมหาทำเลก่อน เดี๋ยวโดนลุมครับ
Taking fire!
อุ๊ย พิษ เฮ้ยๆ ลงมาข้างล่างเปล่าเนี่ย ยังอยู่ข้างบนหรือเปล่า ขึ้นสลิงเดี๋ยว ไปด้านบนแล้วกันนะ นี่ไง เรียบร้อย ปีนขึ้นมาแบบนี้ก็ตาย อุ๊ยๆ ใครยิง ใครยิง เดี๋ยวๆใจเย็น มันยิงตรงไหนเนี่ย เออ อุ๊ยเนี่ย โอ้โฮ อ้าว แล้วมันยิงข้างบนได้ไงอะ หรือว่ามันโดดจากข้างบนแล้ว มันก็โดดลงล่าง เออ น่าจะใช่นะ โอ้โฮ เสร็จเลย หรือไม่คนละตัวครับ จีน เจอจีนทีไรนี่ วิวๆทุกทีนะครับ กลัวโปร <laughs> เว้ยเราต้องรีบเก็บเงินซื้อ loadout ก่อนนะ ก็น่าจะใช้ลูกซองมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น ธนูระเบิดแล้วกัน เพราะว่าเราเอาไว้ชาร์จครับ ธนูมัน เอาจริงๆมันเล่นยากนะครับธนูเนี่ย ถ้าเราแบบ ไม่ฟลุกจริงๆนะ ยิงทุกครั้งอะก็คือฟลุกทั้งนั้นเลยนะครับ มันยิงยากกว่าสไนอีกนะ ธนูเนี่ย แต่ถ้าแบบ อยากนัดเดียวจริงๆก็ต้องเข้าหัวนะครับ แต่ถ้าจะแรงๆอะนัดเดียวเกราะแตกก็จะเป็นธนูไม่ใช่ธนูระเบิดนะครับ เป็นธนูปกตินะ แต่ถ้าเป็นธนูระเบิดก็จะยิงไป นัดหนึ่ง นัดหรือ2นัดก็เกราะแตกนะครับ แต่ถ้ายิงเข้าหัวก็น็อกล้มเหมือนกันนะ นัดเดียวเหมือนกัน นี่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปใช้ธนูนะครับ เอ๊ะเรามีลูกซองละ เหลือเอาตกพอดีอะ เล่นไปเรื่อยเลยผมเนี่ย <chuckles> อันนี้ก็มีน้องขอมาด้วยแหละ ไอ้ธนูระเบิดเนี่ยให้ผมเล่นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แต่ผมก็อาจจะฆ่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ปืนที่ จะฆ่าคนง่ายๆนะครับ <chuckles> มันไม่เหมือน AR พวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมไล่ไปข้างบนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ วิ่งลุยอย่างเดียว คนอื่นก็นั่นแหละครับ ให้เดี๋ยวให้เขาชุบเอา เราก็เล่นของเราไปนะ อันนี้เขาก็ชวนมาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆ ดูไปฮะ มีหรือเปล่า ดูลูกซองผม <chuckles> แต่งมั่วไปแล้วลูกซองผมเนี่ย ลูกซองรัวนี่ผมคิดว่าน่าจะต้องเล็งยิงนะ ถึงจะแบบ แม่นๆนะคมๆ แต่ไม่เล็งก็ได้นะ เราก็ปรับเป็นยิงเอวนะครับ ก็แบบ เล็งแบบไม่ต้องซูมนะ อุ๊ย เพื่อนโดน อยู่ตรงนี้เหรอ มา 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 แอโร่ เราเป็นแอโร่ อุ๊ย ไม่โดนเว้ย ไม่มีชุบ ไม่เป็นไร เปลืองกระสุนนะ กระสุนมันน้อยนะครับ เพราะว่ามันใช้กระสุนสไนนะ
Entering assassination state.
สไนมันมี แค่ 40 นัดเอง อุ๊ย แต่ถ้าแบบธนูมีประมาณ 100 นัดนี่คือแบบยิงได้รัวๆ อยู่ตรงไหนอะ เมื่อกี้มันชุบ ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงนี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำอะไร
Enemy spotted.
ปุ่มป่าม ปุ่มป่าม เรียบร้อย
Taking fire.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลัง อุ๊ย น็อก โอ้โห เจ็บ เขาเล่นทีเผลออะ ตั้งนานไม่เล่นนะ มาเล่นทีเผลอแบบนี้ โอเค
Using a bandage.
เรียน ขอดีสักครู่นะ รำมวยแป๊บ นี่เก็บไป อุ๊ย ถ้าแบบมี <chuckles> สกินธนูแบบมีเอฟเฟกต์นี่น่าจะ <chuckles> ไอ้นี่มากเลยนะ แต่ผมอยากให้ธนูมันเล่นง่ายกว่านี้นิดนึงนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยิงไปก่อน อุ๊ย ตรงนี้ใครเนี่ย โอ้ ไม่โดนอีก นี่เนี่ย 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 เรียบร้อย อันนี้คือผมแต่ง แบบยิงเอว
Head to the target.
สูงๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง เล็งครับ เพราะเป้ามันจะไม่กระจายมากนะ เดี๋ยวดึงเพื่อนก่อน เดี๋ยวเราไป ไล่ตรงนู้นนะครับ
Entering assassination state.
เมื่อ กี้มันยิงเพื่อนใช่ไหม
Using a bandage.
เรามาเช็คก่อน ใช้ธนูยิง ไม่มีอะ มีไหมตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ ไปไหนอะ หายไปเร็วจัง เดี๋ยวธนูเข้าหัวนะ บอกเลย ไม่ยอมมามอบ เดี๋ยวกดโหลดเอาดูนะ เอ๊ะ ตรงนี้ ตรงไหนอะ บ้านเขียวเหรอ คอนเทนเนอร์เขียวเหรอ ไม่ใช่ มันยังอยู่นะ เดี๋ยวดูแป๊บ เพื่อความชัวร์ ระแวงไง พอเล่นปืนที่แบบไม่ใช่ AR ไม่ใช่อะไรพวกเนี้ย มันเริ่มระแวงครับ <chuckles> เวลาโดนชาร์จ โดนเข้าหลังนี่คือแบบ โอ้โห แห้งเลย ไม่มี ตรงนี้มีไหม ก็ไม่มี ดูอีกรอบ โอเค ไม่มีละ เราไปตรงนี้ดีกว่า เยอะดีนะ โยนระเบิดควัน ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี อุ๊ย อุ๊ย ใครเนี่ย ทำอะไร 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 ธนู ธนู เข้าหัว ไม่ใช่หัวเลย เข้าตัว เพื่อนน่าจะยิงเกาะแตกนะ แล้วแบบผมยิงไปโดนตัวนัดเดียว ถ้าเกาะแตกอะ ยิงธนูไปยังไงก็น็อกครับ ถ้าโดนนะ แต่บางทีก็ไม่น็อกนะ ถ้ามันไม่โดนจุดสำคัญนะ มันก็ต้องโดนจุดสำคัญด้วยถึงจะน็อกนะครับ ดูห้าวนะเราเนี่ย <chuckles> มีธนูกับลูกซองนี่ห้าวเหลือเกินนะ อุ๊ย น็อกไหม ไม่น็อก อุ๊ย ไม่โดน โดนไหม โดนไหม ไม่โดน เอ้า ไปโดนตัวในโกดังเฉย เมื่อกี้เห็นป่ะเกาะแตกอะ ยิงไอ้ตัวนี้ <chuckles> ไปโดนตัวโกดังเฉยเลย ไป โอ้แต่ถ้ามันยิงนัดเดียวแล้วเกาะแตกแล้วได้ แล้วก็โดนระเบิดนัดเดียว โอ้นี่ไง250 นัดเดียวฮะ บอกเลย แล้ว damage เท่ากับไม่ใส่ไอ้นี่เลย ระเบิดเลย ถ้าเข้าหัวนะ ถ้าธนูยิงแบบนัดเดียวนัดเดียวน็อก โอ้โห บอกเลยโคตรโกง คนเล่นเยอะแน่ แต่เล่นยากนิดนึงนะ เฮ้ย ตรงไหน ปุ๊บ อุ๊ย อุ๊ย เรียบร้อย นี่แน่ นี่แน่ โชว์บอ จะโชว์บอ อุ๊ย เจ็บ มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ เอาจริงๆ ระเบิดเนี่ย เออ เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่โดน โอ้ โดนลัดเลย หมดยัง เอ้ย แต่เล่นไปเล่นมามันก็สนุกนะ ธนูเนี่ย ไปไล่ไป เราเอารถไป ขับรถไปหาคนนะ มีไหมตรงนี้ ยังไม่เจออะ เฮ้ย นี่ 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 ขอชนหน่อย เรียบร้อย ชนเรียบร้อย น่าจะไม่มีชุบนะ เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการครับ เราหน่วยเก็บขวด <laughs> แถวนี้มีไหม ไม่มี ฮะ ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นมีใช่ไหม ไหนลองไปดูสักหน่อยครับ เราเป็น ฮอกอาย มือธนู มือธนู อุ้ย โบ๊ะ โบ๊ะ ไม่โดน โบ๊ะ ไม่โดนอีก โอ๊ย ไม่โดน ไม่โดนอีก โบ๊ะ ไม่โดนอีก เอ้า
Enemy hit!
จะโดนให้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เออ โดนสักที
Kill.
เห็นไหม ยิงยากอยู่นะ กว่าจะโดน โอ้โห เกือบไม่ได้แล้ว ตัวเมื่อกี้ มีอีกไหมเนี่ย เออ ใครเนี่ย ใครเนี่ย อุ๊ย หัวแตก อุ๊ย หัวแตก หัวแตกนะ เดี๋ยวใจเย็น อุ๊ย อุ๊ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย เฮ้ย รถ โอ้โห เวรกรรมตามทันเลยทีนี้ ไปชนเขาไง โดนเขาชนกลับแล้วทีนี้
Hang in there!
อะไรกันครับเนี่ย
Enemy spotted! Using a bandage.
เข้าวงก่อน เดี๋ยวเข้าวงก่อน เดี๋ยวแห้ง โอ้โห วงแรงอยู่นะ นี่เดี๋ยวรอดู season pass นะครับ Battle Pass ดิ เออ Battle Pass เนี่ย จะมี skin อะไรสวยๆมาหรือเปล่านะ ครับ
Using a medic pack.
แทง ต้องฉีดยา เลือดเราจะได้วิ่งนะ ไป วิ่งไปฮะ UAV เช็ค เต็ม เลย
Head over here.
เราไปเล่นขวาดีกว่ามั้ง ซ้ายเดี๋ยวให้เพื่อนเล่นไป
Using a bandage.
เห็นไหม มันทำให้ผมไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะ เพราะว่า <laughs> มันยิงไม่แม่น <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> มันเลยฆ่าได้น้อยนะครับ มันไม่เหมือนแบบแต่ก่อนนะ ฆ่าได้แบบ ถ้าเป็นพวก AR ก็10ตัวขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่ไม่รู้รอบนี้ถึง10ตัวหรือเปล่าครับ ยิงแป๊บ อุ๊ย ไม่โดน โดนไหมรอบนี้ ไม่โดนเหมือนกัน ถ้าฟุกโดนนี่คือแบบ โคตรเอาอะ ไป วิ่งไป เฮ้ย นี่ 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 ขอ อุ๊ย โดน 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 ก่อแตกแฮะ นัดเดียวได้แค่ก่อแตกนะ ต้องอีกนัดหนึ่งนะครับ แต่มันช้านะ เพราะว่ามันต้องรอระเบิดนะครับ อุ๊ย ทำอะไร ขอยิงหน่อย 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 นี่ตรงนี้เหรอ ไปวิ่งไป วิ่งไปเลย ขึ้นมาปุ๊บไม่มีครับ ไปอยู่ที่ไหน เฮ้ยตรงนี้มีคน ขอหน่อยขอหน่อยอุ๊ยไม่โดน ใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโอ้โฮน็อก เกือบแห้ง ดีนะยิงโดนถ้ายิงไม่โดนนี่คือเราน็อกเองด้วย เผลอๆเราตายมันลงมาเก็บของ แต่ก็มีแต่ธนูกับลูกซองอะอุ๊ยแต่ลูกซองเราก็ ดีอยู่นะแต่งดีอยู่ แต่ใส่สโคปไอ้นี่ไปหน่อย <chuckles> ไม่รู้จะแต่งยังไงไม่รู้จะใส่สโคปอะไรนะอุ๊ยๆเจ็บๆๆๆ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น เต็มเลย นี่ไม่มีเช็กแล้ว ฝั่งขวาใช่ไหมโป๊ะ บ๊ะเรียบร้อย หัวแตก ยิงไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ หมดยังอุ๊ยวิ่งทำไรอุ๊ยเกราะแตกอุ๊ยเกราะแตกโดนโดนโดน โดนแน่นอน จริงจริงธนูเราเนี่ย ต่อไปนี้ผมจะเป็น Arrow แล้ว Hawkeye ดีกว่า นี่แต่ Arrow ก็เท่กว่านะ Arrow ของ DC ครับHawkeye เป็นของ Marvel นะ โป๊ะหัวแตกหัวแตก ทำอะไร <chuckles> โผล่มาแบบนี้ ต่อเลย อุ๊ยๆมีชุบมีชุบ ขอยิงหน่อยครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่ๆตัวรอ1ตัว1 1ดอก1ดอก2ดอกอุ๊ยเรียบร้อย แต่เวลามันระเบิดแล้วมันจะไม่ขึ้นธนูนะ ยิงตายแล้วเนี่ยจะไม่ขึ้นธนูจะเป็นขึ้นเป็นรูปปืนพกนะอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นไม่โดน ขอโดนหน่อยโอ้โฮไม่โดนสักนัด ยิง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 อุ๊ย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 นี่แน่เกราะแตกไปดิ เกราะแตกไปดิเฮ้ยไม่น็อกเหรอไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอขอเรียบร้อย หน้าทิ่มเลยเมื่อกี้ เห็นไหม <chuckles> วิ่งวิ่งอยู่หน้าทิ่ม อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนหมดเลย โอ้ยน่าจะรอนานอะกว่าจะลงมานะครับ เห็นไหมดูมันเล่นยากไหมทุกคนมันยากนะธนูเนี่ยแล้วมันต้องกะด้วยนะ มันไม่ได้ยิงอะไรเหมือนพวกนี้นะตรงแนวอะไรนะแต่ถ้าอยากยิงตรงๆก็กด ง้างค้างนะก็คือกดเละไอ้กดยิงค้าง มันก็ให้มันง้างให้สุดนะครับแต่มันจะได้แค่ระยะกลางๆนะที่ตรงๆนะพอเลยระยะกลางๆปุ๊บมันจะเริ่มย้อยนะครับมันจะไม่ตรง 100% นะ แต่ถ้าเรายิงแล้วปล่อยเลยมันก็อันนั้นคือโค้งแน่นอนย้อยแน่นอน ยิ่งชาร์จนานมันยิ่งตรงไงแต่มันจะตรงมันจะชาร์จนานสุด มันก็จะตรงได้แค่กลางๆนะครับ ก็ลองฝึกเล่นดูนะแต่ถ้าเป็นโหมด Hotspot ใช่ไหม มันจะเล่นง่ายก็ตรงที่มันไม่มีเกราะนะครับมันทำให้เราเล่นง่ายแต่ถ้ามาโหมด BR เนี่ย มันมีเกราะไง แล้วเราแบบไม่ใช่ยิงนัดเดียวนะถ้าจะเอานัดเดียวจริงๆก็ต้องเข้าหัวนะครับ นี่ก็ลองเล่นดูลองฝึกเล่นดูนะถ้าใครอยากเล่นนะแต่จริงๆมันสนุกนะถ้าเล่นเป็นอะ แม่นๆหน่อยอะบอกเลยโคตรสนุก นี่ผมก็เล่นเล่นไปเรื่อยตอนนี้ <chuckles> คนดูขออะไรก็พยายามลองเล่นให้ดูนะครับก็เอามา ทำคลิปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแบบ คลิปสนุกๆแล้วกันนะอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับค่อยๆเล่นค่อยฝึกเล่นไปเดี๋ยวก็เก่งนะ เชื่อผมดิ มันเล่นไม่ยากเกมนี้นะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีโปรระบาดนะครับ ผมก็เจอมาเหมือนกันโปรนะ ปุ๊ไม่โดนโบ๊ะไม่โดนโบ๊ะอุ๊ยโดน โดนก่อแตกแต่ไม่รู้น็อกเปล่าอุ๊ยก่อแตกรอบเหรอ เฮ้ยอุ๊ยๆเจ็บอุ๊ยไม่โดนอีก เดี๋ยวลูกซองไป ยัดหน้า โบ๊ะบะโบ๊ะบะเรียบร้อย ก็จบคลิปนะครับผมยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ